ตะวันฉายโดนน็อก MUAYTHAI ECHO โผล่มาดูช็อตเด็ดโดนน็อกของตะวันฉายพีเคแสนชัยที่ดูเมื่อไหร่เขาก็มักเป็นฝ่ายชนะล่าสุดฉุดไม่อยู่เฝ้าเข็มขัดโดยการซัดจาเมาลงไปกองร้องเช็ดเข้ตั้งแต่ยังไม่ถึงนาทีวันนี้เลยเอาไฟตะวันฉายเป็นฝ่ายโดนน็อกมาให้ดูเท่าที่รู้มาตั้งแต่ใช้ชื่อตะวันฉายก็กลายเป็นว่าไม่เคยถูกน็อกพระจันฉายบอกชื่อนี้ผมตั้งให้เองแหละเจ๋งไหมล่ะและนี่คือการพบกันในมวยรอบ WLF ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ผู้ชกไม่ใช่ใครก็ต้องเป็นคนจีนที่ชื่อเจียเอ้อฉีหลังพี่จีนคนนี้ลดน้ำหนักลงมาหาตะวันฉายน้ำหนักไม่เข้าตาเลยต้องพาทำขึ้นไปให้เจอกันตรงกลางระหว่างนี้ขนาดตัวเลยค่อนข้างเป็นผลทำเอาชงนเมื่อเตะทีแรกฝั่งไทยกระเด็นลำเค็ญแน่ไฟนี้ ฝั่งจีนมีดีที่การออกหมัดชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ แถมเข้าไปหลายทีบวกกับแรงที่มีทำเอาหน้าสะบัดคัดเสียเกียร์สะดุดไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นตะวันฉายเลยต้องเดินบุกลุกเข้าใส่ไม่งั้นคะแนนตกเป็นรองร้องแน่ๆเดินเข้าทำเหมือนจะโดนแต่ก็ได้โหนหมัดไปหลายทีเข้าท่าสารแข้งต่อไม่รอดีแถมก้านคอไปสองที่ฝั่งเจียเอ้อฉีเริ่มมีแกว่งแกว่งเหมือนกันต่อยกันพันละวันฉะนั้นน้องยอมรับเลยนะครับว่าทางฝั่งจีนออกหมัดได้แม่นยำและเข้าเป้าดีจริงๆบวกกับโมเมนตัมที่มีมากกว่าทำให้ตะวันฉายเริ่มฉายไม่ค่อยออกกรรมการบอกหมดยกทั้งคู่ไปเข้ามุมอย่างสามขุมต่อยกันต่อในยกสองมองกันให้ดียกนี้มีจังหวะสำคัญตะวันฉายหมายมั่นเดินไปหลอกเตะด้วยแข้งซ้ายแล้วย้ายไปออกลูกอื่นแต่ฝืนไปหน่อยคู่ต่อสู้ไม่ปล่อยโอกาสทองมองที่คางแล้วง้างหมัดสวนด้วยกระบวนท่าหนึ่ง สอง สามเข่าเต็มกรามมาเป็นชุดเหมือนขุดกระบวนท่ามาจากเส้าหลินเสียงที่ได้ยินรู้เลยว่าหนักนอนพักแน่ๆ
都是高手当中的高。
ที่จีนไม่แคร์เดินทำต่อขอเอาน็อกตะวันฉายบอกใจเย็นๆระวังผมสวนนะครับแต่ด้วยอาการเมายังไม่ฟื้นทำให้อาวุธที่ออกมามันช้าไปหมดกดไม่มีน้ำหนักเออฉีก็ต่อยไม่พักจัดหนักโดยหมัดเควียงควายไปอีกกระบุงทำเอาลุงที่เป็นกรรมการเห็นท่าไม่ดีหลังมีฮุกขวาหน้าสะบัดถึงกับต้องกอดรัดเอวกรรมการนานๆจะได้เห็นเป็นการโดนนับและจับแพ้หลังอาการของตะวันฉายเข้าข่ายไม่ได้สติจนต้องยุติการชกตกเป็นชัยของฝั่งจีนที่ทำให้ตะวันฉายจำไปจนถึงทุกวันนี้หลังให้สัมภาษณ์ว่าไฟนั้นเป็นไฟที่ยากลำบากและโดนหนักจริงๆจนต้องกอดเอวกรรมการกันเลยทีเดียวแต่ไม่วายสายดาราผู้มากับพรสวรรค์ดั่งแมวเก้าชีวิตบวกกับชาวไซย่าที่เมื่อแพ้มาเมื่อไหร่จะเก่งขึ้นเสมอเมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่ยากลำบากจนในปัจจุบันนี้ชายผู้นี้ได้ขึ้นครองตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทได้สำเร็จรวมถึงป้องกันแชมป์ด้วยเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นในการชนะน็อกคู่ต่อสู้และนี่คือสายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ชายคนเดียวที่เคยน็อกตะวันฉายเจียเอ้อฉีตอนนี้อยู่ที่ไหน MUAYTHAI ECHO โผล่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่มาไล่ล่าตามหาพ่อหนุ่มตระกูลฉีที่ครั้งหนึ่งแกเคยมีดีถึงขั้นต่อยตีเจ้ากันตะวันฉายซ้ายดาราเมาจนถลาคว้าเอวอาจารย์พลานไปโดนนับจับแพ้ในที่สุดจนตะวันฉายต้องสะดุดตกรอบในมวยรอบบุยหลินฟงแถมบอกว่ายังคงฝังใจและเสียใจกับไฟนี้อยากจะปรีไปแก้มือให้มันรู้แล้วรู้รอดหยอดมาฝั่งเจียเอ้อฉีหลังจากที่แกขี่ตะวันฉายก็คลายความโหดกระโดดไปชนะเพชรธนงทำให้ได้ดำรงตำแหน่งแชมป์แอมสาม มจุดห้า ล้านในปีนั้นได้สำเร็จเบ็ดเสร็จต้องบอกว่าโคตรโหดเปิดโหมดเซียนเขียนประวัติศาสตร์เพราะภายหลังทั้งตะวันฉายและเพชรทนงต่างก็มาคว้าแชมป์โลกโบกเป็นเบอร์ต้นในรุ่นของทั้งคู่แต่ปีนั้นโดนเจียเอ้อฉีตีทั้งคู่สู้ไม่ไหวไล่มาเรื่อยๆต่อจนเมื่อยไม่มีพักขนาดเจอโควิดใจก็ยังรักลงหลักอยู่รายการเดียววุ้ยหลินฟงชงต่ออีกสี่ไฟหลังได้แชมป์แต่ก็โดนแอมชนะแค่หนึ่งแพ้ไปสามตามระเบียบแถมโดนเสียบจนน็อกสองในสามไฟแต่ไม่เป็นไรข้ามปีใหม่ขอสู้ต่อปีนี้โควิดชะลอเลยได้ไปต่ออีกหกไฟต้องบอกว่ากลับมาแบบไฉไลชนะไปห้าพลาดท่าไปหนึ่งกลับมาตึงอีกครั้งแต่สองปีให้หลังมีรายการแค่สามไฟเนื่องจากมากโดยอาการบาดเจ็บรบกวนพอหวนมาชกล่าสุดก็ถูกหยุดโดยการแพ้คะแนนแต่แกขึ้นแท่นหนึ่งเรื่องคือไม่เชื่องกับคนไทยเจอทีไรคนไทยแพ้ไปทุกทีสถิติดีชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสไตล์ที่แกเคี่ยวเข็นก็เป็นการเดินชนบนลูกหนักแรงตะแคงเข้าสู้บู๊อย่างเดียวเปิดหน้าแรกแจกหมัดชุดและไม่ต้องหยุดหวังในการให้มาลั่นระฆังกับชายโด่งดังอย่างตะวันฉายเพราะชายตระกูลฉีแกเคยต่อยตีอยู่รถทูวันประเทศจีนและปัจจุบันตะวันฉายก็เริ่มเบนเข็มมาทางคิกบ็อกซิ่งไม่แน่ทั้งคู่อาจจะได้วิ่งมาเจอกันในสักวันก็เป็นได้